สู่สีสันแห่งป่าใหญ่กับ Among Tree โอเคครับ กลับมาอยู่กับ เอ็ม เจ กันต่อนะครับ วันนี้ครับผมจะคราฟงานฝีมือกันนะ เป็นห้องเพิ่มเติมให้กับเขา แต่ตอนนี้ขอไปหาอาหารก่อนครับ เขาหิวข้าวมากเลยไงเนี่ย ดูดิ เห็นป่ะ ความหิวอะแดงแล้วครับ คือถ้าความหิวเราลดลงไปต่ำสุดอะ เลือดเราอะจะลดลงไปตามครับ เพราะฉะนั้นต้องห้ามให้ความหิวอะต่ำไง ผมต้องหาเห็ดนั่นแหละ เห็ดมันหาง่ายสุดแล้วไง ผมไม่ได้เก็บอาหารเลยอะเมื่อวานอะคือของผมอะในการคราฟห้องอะครบแล้วครับ ตอนนี้ขอหาอาหารก่อนนะ เดี๋ยวเขาหิวตายนี่จะเศร้าเลยนะเนี่ย ซูซาน่าพวกหิวโหยหนูอะ โอเคผมหาเห็ดก่อนนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว ชึบแจมแจม กินไปเลยอ่ะฮะ เพิ่มมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ถือว่าดีเนาะ กำลังดีอะ แล้วก็แหล่งน้ำเนี่ย เราต้องทำเบ็ดตกปลาก่อนหรือเปล่า ถึงจะสามารถตกปลาได้ไง แต่ก็ต้องเอาไปคลุกอยู่ดีแหละเนาะ เราจะกินปลาสดไม่ได้ป่ะ เดี๋ยวอันตรายไง เราก็ต้องทำเห็ดไปก่อนครับตอนนี้ โอ้โห ดูแสงดิ อื้อหือ มันสวยงามจริงๆอ่ะ อย่างสวยเลยเนาะ โคตรชอบอ่ะ โอเค ผมไปหานี่ก่อนดีกว่าครับ มัวแต่ดูธรรมชาติเธอ เดี๋ยวก็ตาย ใช่เรื่องไหมเนี่ย ผมขอหาเห็ดให้เขาก่อนครับตอนนี้ แล้วเดี๋ยวเรากลับไปคราฟหรือสร้างงานในนั่นกันครับ ห้องการประดิษฐ์กันนะ จัดไป เดี๋ยวมันจะมืดซะก่อนไม่ใช่อะไร อยากรู้ว่ามันคราฟอะไรได้มั่งไง แต่ตอนนี้ขอหาอาหารก่อน อาหารสำคัญที่สุด โอเค อันนี้น่าจะกินไม่ได้หรือเปล่า นั่นไงนาย สุดเศร้า มันต้องเอาไปคลุกอย่างเดียวไงตัวนั้นนะ เราจะกินได้แต่เห็ดแหละครับ อย่างเดียวเลยนะตอนนี้ ต้องทำห้องอาหารก่อนนะ ถึงจะสามารถทำอาหารดีๆได้เนาะ โอเค เริ่มหาอาหารก่อนครับตอนนี้ เดี๋ยวกลับบ้านไปทำห้องกันนะ นี่ไงเจออีกแล้ว อย่างแจ่มเลยทีเดียว เชฟ โอเคครับ ผมมาเจอแหล่งเพิ่มอีกแหล่งหนึ่งแล้วนี่ไง ขอเก็บบูพินก่อนเลย เอาไว้คราฟของได้นะ แล้วก็พวกเชือกพวกอะไรอย่างนี้ ได้มาแล้ว เต็มๆอ่ะ ไอ้พวกนี้ต้องใช้แน่นอนครับ เพราะฉะนั้นเก็บไปเลยก็ดีนะ แต่ตรงนี้แหละ เนี่ย ผมว่าเราคราฟ lockpick ได้แน่เลยเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะกลับไปสร้างไอ้นั่นก่อนครับ ของที่บ้านน่ะ มันจะต้องมีขวานแน่นอนครับ ไอ้ตัวเนี้ย แล้วก็ไอ้ lockpick แน่นอนเลย อาจจะมีอาหารในนี้ก็ได้เนาะ ผมอยากได้อาหารไง ไม่ใช่อะไร โอเค เก็บของก่อน ผมสต็อกอาหารไว้เท่าไหร่วะเนี่ย ขอดูก่อนนะ นี่ไงครับ มีสามอันเห็ด ได้วันหนึ่งอะ ผมอยากได้เห็ดสีทองอะ อันนั้นอะจะเพิ่มเยอะครับ มันจะเพิ่มเลือดแล้วก็อุณหภูมิ temperature เราด้วยไง temperature ถ้าเราว่ายน้ำนานๆอย่างเงี้ย temperature เราจะลดครับ เกมนี้นะ เพราะฉะนั้นอย่าพยายามว่ายน้ำเยอะไง อันตรายโคตร โอเค ชึบ แจม ของเต็มหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเรากลับบ้านกันดีกว่าครับ ครับห้องงานประดิษฐ์กันดีกว่า อยากรู้ว่ามันมีอะไรมั่งอ่ะ ถ้ามีขวานนี่ผมจะรีบตัดต้นไม้ทิ้งไปเลยนะเนี่ย เพื่อเอาไม้อันใหญ่ไง น่าจะแจ่มเนาะ ดูนาย กระต่ายวิ่งเล่น ใช่เรื่องไหมเนี่ยหนูอะ กลับบ้านก่อนครับตอนนี้ ถึงบ้านแสนสุข เฮ้ย ฝนตกเหรอ เชคก็ใส่ฝนมาแล้วอ่ะ อย่างแจมดูดิ หมอกมาเลยอ่ะ เข้าบ้านก่อนครับเดี๋ยว temperature ลด โอเค แล้วก็เริ่มทำห้องนี้เลยครับ งาน craft เรา ตรงนี้ นี่ ครบแล้วจัดไป ฟังเสียงฝนสิ feel มันช่างดีจริงๆเลยทีเดียว โอเค ก็เด็ดนี่ไงได้แล้วห้อง craft เราใช่ไหม ชึบ อ๋อ เรา craft ของพื้นฐานได้ครับ พวกน็อตพวกอะไรอย่างนี้ไง metal แล้วก็ tool ก็มี นี่ไง lockpick ครับ เจอแล้ว เฮ้ย แผนที่ก็มีว่ะ แล้วก็ที่รดน้ำต้นไม้ อ๋อ มีแผนที่ใหญ่ด้วยครับ แล้วก็ compass ครับ เข็มทิศ ไอ้พวกที่ล็อกๆอยู่เนี่ย ผมว่าเราต้องทำห้องอื่นก่อนแหละ ถึงจะมีไง แล้วก็ decorate นี่ งานไม้ล้วนๆ โอ้โห คนชอบบ้านไม้นี่โคตรแจ่มอ่ะ feel มันจะโคตรดีเลยเนี่ย ผม craft ได้ด้วยปะ มีของครบแล้วไง โอเค เดี๋ยว craft ดูสักอันครับ เอาสีเหลืองแล้วกัน เพื่อความสวยเนาะชึบ แจ่มได้มาแล้วอ่ะฮะ ถ้าเราวางที่อื่นได้ไหมอ่ะ อยากรู้ว่า ถ้าเราจะวางตามชั้นอะไรอย่างเงี้ย ได้ไหม อ๋อ ไม่สามารถวางได้เหรอ นี่ไง เขาไม่ให้ผมวางทางนี้ครับ ให้วางตามหน้าต่างอะไรอย่างงี้ได้เฮ้ย อยากเล่นไลท์เลยอ่ะ มันจะเพลินมากนะเกมเนี้ย โอเคเดี๋ยวนะ ลงตรงนี้ดีกว่า ตื่นมาจะได้เจอต้นไม้ แจ่ม ชึบ เรียบร้อยครับ เราสามารถตกแต่งให้ทั้งบ้านเลยนะ เอ้า ฝนหยุดตกก็เหรอนาย เสียงกำลังดีเลย โอเค และสิ่งที่ผมต้อง craft ก็คือตรงนี้ครับ นี่ ขวานนั่นเอง จะได้เอาไปตัดไม้ได้ครับ แล้วก็ตรงนี้ pickaxe อ๋อ pickaxe มันใช้นี่ด้วยนี่ ต้องไปตีรังผึ้ง <laughs> ผึ้งมันจะต่อยผมเปล่าวะเนี่ย แล้วก็ lockpick ครับที่ต้องใช้ ตอนนี้ก็มีแค่นี้แหละ ถ้าจะ craft เพิ่มก็คือแผนที่ครับ แต่แผนที่มันหาตัวนี้ยากแน่เลยอะ ผมเคยเจออยู่ในตัวเนี้ย แต่มันนานๆทีครับจะเจออะ เราต้องทำไอ้นี้ก่อนครับ เข็มทิศก่อนน่าจะดีนะ ผมน่าจะทำได้อยู่ โอเค ต้องเอาตรงนี้มาก่อนสี่อัน อ่ะฮะ ทำอันนี้ก่อนเลยครับ อันดับแรกนะ ชึบ เราก็จะตัดไม้ใหญ่ได้แล้วคราวนี้ทำให้บ้านเราร่มรื่นมากขึ้นไง เพราะถ้ามีแต่ต้นไม้ใหญ่อะมันจะขวางไอ้นี่เราครับวิวที่สวยงามไง ผมก็จะเอาออกไปมากนะต้นไม้ใหญ่ๆ pickaxe ยังไม่ได้ใช่ไหม โอเคทำ lockpick ก่อนเลยครับเดี๋ยวผมจะพาไปแหล่งร้างอีกรอบหนึ่งนะ เราจะได้ไปไขตรงนั้นกัน lockpick ทำสักสองอันไหม nail สองต่ออัน โอเค nail ใช้ steel ครับอ่ะฮะ ผมน่าจะมี steel เยอะหรือเปล่า ไปดูก่อนนะ steel ไอ้ตรงเนี้ยผมน่าจะทิ้งไปหมดเลยหรือเปล่า <laughs> ดูสต็อกก่อน แล้วก็มืดแล้วด้วยนะ สุดเศร้าเลย ดีนะเตรียมอาหารไว้ครบแล้วครับ ได้กวันหนึ่งเนี่ยอาหารน่ะ steel ใช่ไหม นี่ไง steel โคตรเยอะ เอามาสักห้าอัน แล้วก็เอานี่มาครับตะปู มาทำ lockpick กัน ถ้าเราเก็บของมาเยอะจะเป็นอย่างนี้แหละ จะสบายเห็นปะล่ะ หิวแล้วล่ะหนูอะ ทำไมหิวบ่อยจังเนี่ย โอเคกินนี้ก่อน ชึบ แจม ค่อยตื่นมากินพรุ่งนี้ครับ ขอค้าไปตรงนั้นก่อน lockpick แล้วเดี๋ยวเราไปแหล่งร้างกันนะ มันจะมีที่ที่เราสามารถ lockpick อีตัวนี้ได้อะผมว่ามันต้องมีอาหารแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ค้าไปเลย ชึบ แจม อีกสักอันหนึ่งเพื่อความแจ่มครับ สวย เรียบร้อย วันนี้เราก็ได้พักผ่อนแล้ว โอเค มืดแล้วใช่ไหมเนี่ย ออกไปดูข้างนอกก่อนสิ ชึบ มืดแล้วครับตอนนี้ ตะวันตกดินแล้วอ่ะ ผมจะนอนเลยละกัน ไม่อยากไปเจอไอ้หมีไง เดี๋ยวมันกัดผมตายนี่เศร้าเลยเนี่ย โอเคกินข้าวก่อน สวย นอนวันนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แจ่มที่สุดได้ขวานไปแล้วนี่ไง อย่างแจ่ม โอ้โห ดู ตื่นแล้วพบกับต้นไม้ที่เราค้าไป สุดยอดมาก วันที่ห้าผ่านไป พร้อมรับวันใหม่กันเลยทีเดียว โอเคไป ไปแหล่งร้างก่อนครับตอนนี้ ผมเตรียมของครบทุกอย่างแล้วนะ ในการเหมือนกับปลดล็อกกล่อง จำได้เลยมันอยู่หลังบ้านเราเนี่ยแหละครับ แล้วก็วิ่งไปตรงนี้ ถ้ามีแผนที่อ่ะมันจะดีกว่านี้ไง เราจะสามารถเดินทางได้แบบไม่หลงแล้ว เพราะว่าปกติอ่ะบ้านเราอ่ะ ยังไงก็ไม่หลงครับ เขาจะขึ้นเหมือนกับในแผนที่ให้เราเลยไง แต่ถ้าเราเหมือนกับหลงทางในแผนที่ใหญ่อย่างเงี้ย เราก็ต้องมีเข็มทิศไว้หน่อย น่าจะดี นี่ไงผมเจอแล้ว นี่ แหล่งที่สามารถตัด lockpick ได้มา แล้วก็ไม้ครับ ลองดูซิตัดได้ไหม ชึบ โอ้ยมันจะได้อะไรบ้างวะเนี่ยเนาะ น่าจะแจ่มอะ แล้วตัดโคตรนาน ดู โอเค มันจะล้มไหมวะเนี่ย สวย ซึม อ๋อ ก็เป็นแผ่นใหญ่ครับ หนึ่งอัน แล้วก็แผ่นเล็กหนึ่งอัน ต่อหนึ่งท่อน เพราะฉะนั้นต้นไม้ยิ่งต้นใหญ่เท่าไหร่เราก็จะได้ยิ่งเยอะเท่านั้นไง แจ่มเลย โอเค เข้าใจแล้วคราวนี้ แล้วก็รอมอสขึ้นครับ ไอ้ตรงเนี้ย มอสน่าจะขึ้นนะ ผมขอเก็บของก่อนตอนนี้ lockpick ที่เราได้มานะ จัดไป search อ๋อ ได้อันนี้มาเหรอ ไม่ได้อาหารเลย อยากได้อาหารครับ แล้วก็ตรงนี้ เราใช้นั่นตัดได้นะ นี่ แจม นี่ไง คราวนี้ เราก็จะสามารถสำรวจไอ้พวกนี้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ โอเค เริ่มหาของก่อน ชึบ ตัดมา ไอ้นี่ไว้ครับแผนที่หรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เอ้า Inventory full อย่างไวเลยนาย โอเค กินมาก่อน lockpick มันไม่พังเหรอ ผมก็ทำมาซะเยอะเลย lockpick อะ ผมนึกว่ามันเปิดอันหนึ่งแล้วมันพังไง ก็เลย craft หลายอันครับ โอเค ไม่เป็นไร นี้ก็ได้ นะฮะ เนี่ย อันไม่พังเห็นปะ เศร้าใจสุดๆเลยทีเดียวเชียว ชึบ มีอันนี้ด้วยกระถางต้นไม้อ่ะ อยากปลูกต้นไม้อ่ะ จะได้กินที่บ้านได้ไง ไม่มีอาหารครับ มีแต่พวกนี้แหละ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะ ครบยังนาย นี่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  เก็บให้หมด มันใกล้บ้านเราไง เราหาได้สบายครับ แจ่มๆเลยทีเดียว เหลือกล่องหนึ่งเหลือกล่องหนึ่ง ตัดทิ้งไป แจ่ม ฮะ ของเต็ม ของน่าจะครบแล้วแหละ ตามที่ผมต้องการนะ เดี๋ยวผมหาอาหารอีกสักหน่อยหนึ่งละกันสำหรับวันนี้ กล่องอย่างเยอะเลยนาย อย่างแจ่ม แต่ไม่มีอาหารเลย มีแต่ไอ้พวกเนี้ย สุดเศร้าอะ เห็ดก็ต้องเอาไปปรุงครับเนี่ยไอ้พวกเนี้ยนะ มันกินเลยไม่ได้ไง ผมต้องรีบสร้างห้องครัวแหละ เราจะได้ทำอาหารได้นะ part หน้าครับ เดี๋ยวจะไปสร้างห้องครัวกัน เพราะความหิวก็สำคัญในเกมเนี้ย เห็ดมันจะไม่เติบโตแล้วไง เราก็จะหิวเรื่อยๆครับ เพราะฉะนั้นต้อง craft part หน้าแหละ ห้องทำอาหารเนาะ น่าจะแจ่ม โอเค ผมขอหาอาหารสักหน่อยละกันครับ ก่อนกลับบ้านนะ เราจะไป craft เพิ่มอีกสักนิดนึง น่าจะแจ่มอ่ะ ไอของตกแต่งอ่ะ ผมอยากลอง craft ดูไง โอเค จัดไปครับ เจอกันที่บ้านครับผม เจอแล้วนี่ไง เห็ดสีทอง อร่อยเหาะเลยทีเดียวอันเนี้ย สุดยอดมากครับ แสงมันช่างเจิดจ้าซะเหลือเกินแถบนี้ โอเค ผมหาอาหารครบแล้วครับ น่าจะได้อีกประมาณวันหนึ่งนะ นี่ไง มีโคตรเยอะอะสบายแล้ว อีกวันหนึ่งผมก็คราฟห้องอาหารได้แล้ว ดูท่านะ ขอกลับไปดูของก่อนละกันครับที่บ้านนะ แถบตรงนู้นก็มีนะ แล้วก็ตรงนู้นครับไกลๆอ่ะมีอยู่นะ มันจะเป็นเหมือนกับที่รกร้างประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ไปหาของได้ไง มันจะเป็นเหมือนกับที่แบบพังอ่ะ ที่เขาสร้างทำนองเนี้ย แล้วก็ใช้ step เนี้ยไปหาของ เอาไอ้ lockpick ไปหนึ่งอันก็ได้ละครับ แล้วก็เอาไอ้ตรงเนี้ยไม้ไปตัด นี่ไง เพื่อเก็บของพวกนี้ได้ทำนองนี้ สบายๆครับ โอเค กลับบ้านก่อน ขอไปดูของ craft เพิ่มกันหน่อยดีกว่า ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างไง ดูดิ feel มัน chill มากเลยอะ มันไม่เหมือนไอ้นี่ครับ The Long Dark อะ The Long Dark เราต้องแบบหาที่แบบปลอดภัยในการหลบความหนาว แต่อันนี้ไม่เลยครับ อันนี้สนุกอะ มันเล่นเพลินดีอะ ก็ชอบ และแสงสีพี่แกก็โอ้โห อย่างสวยงาม อย่างกับเมโลดี้เพลงกันเลยทีเดียว โอเค ขอดูนี่หน่อยสิ ว่าเรา craft อะไรเพิ่มได้มั่งนะชึบ นี่ไงแผนที่ได้แล้วครับ โอ้โห แต่มันใช้อาหารด้วยว่ะ ใช่เรื่องไหมเนี่ยนาย แล้วก็ไอ้นี่ได้เลยครับ สองอันน่ะ ผมทำได้เลยนะ แจมๆเลย pickaxe ต้องเป็นไอ้นี่ครับ เดี๋ยวค่อยพาไปดู part หน้าแล้วกัน ตอนที่เราทำห้องอาหารนะ ชึบ อ่ะฮะ ครับแผนที่ไป แจม ได้แล้ว กด M เปิดแผนที่ดู จัดไป โอ้โห นี่ไง แผนที่ทั้งหมดครับของเกมนี้ ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป ผมเดินวนไปวนมาด้วย <laughs> สุดเศร้าเลยอะ แล้วก็เดินไปทางนู้นได้ครับ ตรงนี้คืออะไรวะเนี่ยเนี่ยเนี่ย น่าจะเป็นน้ำตกนะตรงเนี้ย แล้วก็ตรงเนี้ยน่าจะเป็นแหล่งไอ้นั่นครับ ที่มันร้างอะแล้วก็ไปหาของได้นี่ไงมีสองที่ แล้วก็ที่ผมไปก่อนหน้าเนี้ย มันจะมีหมีคุมอยู่แถวๆเนี้ยครับ แจ่มขึ้นเยอะเนาะ พอมีแผนที่อะ งานสบายเลยครับ แล้วก็ห้องอาหารของเรา เดี๋ยวดูก่อน ใช้น็อตสี่ แล้วก็ใช้ driftwood สามเหรอ ผมมี driftwood อยู่ไม่ใช่เหรอ พอดีเลยนี่ไง แจ่มเลย โอเค เก็บอาหารก่อนครับ ผมอยากได้ห้องอาหารไม่ใช่อะไร แล้วเดี๋ยว part หน้าเราไปหาเสบียงกันไง แล้วก็ไอ้ตรงนี้ไม่พอใช่ไหมเนี่ยนาย เดี๋ยวนะ อันนี้มีอยู่สองอัน ผมต้อง craft ไปตรงนี้ครับ ตะปูเป็นน็อตก่อน กับอะไรอันนะ ขอดูก่อนสิ ไม้ใหญ่สองอันเนี่ยผมทำได้ครับ แล้วก็ไอ้พวกน็อตสองอัน โอเค ทำน็อตไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยว part หน้าไปเริ่มหาไม้กัน ตัดป่าแหละครับ ผมจะได้พาไปดูข้างบนด้วยครับ ไอ้แหล่งรกร้างอีกที่หนึ่งอะ ที่มันใหญ่ๆอะ น่าจะมีของดีๆเนาะ โอเค ทำน็อต ต้องใช้ steel อะ ผมไม่ได้เก็บมา โคตรเซ็ง โอเคเดี๋ยวนะ ดูสต็อกก่อนว่ามีหรือเปล่า ชึบ ไม่มี steel งั้นผมเอาไปเก็บก่อนแล้วกันครับ ทำให้ครบเลยวันนี้ โอเค part หน้าเราจะได้ทำแบบร้อยเปอร์เซ็นต์กันเลยไง ในการทำอาหาร ผมจะได้พาไปดูแหล่งข้างบนตรงนู้นด้วย เนี่ย ตรงเนี้ย ข้างล่างตรงนี้ครับ นี่ แล้วก็ก็เดินอ้อมไปทางนี้เนาะ เผื่อเจอของดีกันใน part หน้า ผมจะไปตรงนี้ก่อนครับวันนี้ ไปเก็บไอ้นั่นแหละ steel อะ <laughs> อย่างเศร้า ลืมเก็บมานาย สุดเซ็งเลยทีเดียว เฮ้ย นี่อะไรอะ map hint คือ อ๋อ มันมีเหมือนกับไอ้นี่ด้วย นี่ไง มันจะเป็น hint พิเศษครับ ว่าตรงนี้เป็นเขตอะไรทำนองนี้ เราก็สามารถไปตัดไม้แถบนี้ได้ อ๋อ แจ่มว่า อันนี้เดี๋ยวลองดาวไม่มีนะ ทำเป็นเล่นไปครับ ระบบเริ่มมาแล้ว หลังจากเล่นไปสอง part นึกว่าชิวๆไม่ชิวแล้วนะเนี่ย ซูซาน่าหิวข้าวแล้ว โอเค ผมกลับบ้านก่อนถ้างั้นนะ <laughs> อย่างเซ็ง ของน่าจะครบแล้วล่ะครับ ผมได้นี้มาแล้วนี่ไง หนึ่งอันเองอะ ไม่รู้จะพอหรือเปล่านะ ถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยไปหา part หน้าก็ได้ครับ กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วก็หิวข้าว นี่ไงเจอพอดีเลย อย่างแจ่ม โอเค กลับบ้านกินข้าวก่อน หนูซูซาน่า เดี๋ยวก็ป่วย เดี๋ยวก็เลือดลดอีก จะเศร้าใจเลยนะเนี่ย บ้านแสนสุขถึงสักทีหนึ่ง โอเค กินข้าวก่อนเลยครับ เดี๋ยวเขาเลือดลดไง ถ้าเขาหิวเกินไปอ่ะ เลือดมันจะลดนะครับ โอเค นี่สิบสองอันครบ เอาอาหารมากินดีกว่า สักสองอันก่อนนอน กลายเป็นไอ้นี่แล้วเนี่ย vegetarian ไปแล้วอ่ะ เป็นสายแบบกินผักอย่างเดียวนะ กินแต่พวกเนี้ยนาย ใช่เรื่องไหมเนี่ย โอเค กินก่อน เดี๋ยวหิวซะก่อนหนูอ่ะ โอเค แจมได้อยู่ครับ เราทำห้องครัวได้พอดีนะ จะได้คราฟอาหารได้ไง โอเค ต้องทำอันนี้ก่อนครับ หนึ่งอันใช่ไหม เราก็จะครบพอดี โอเค สวยงาม แจ่มเลย ได้แล้วห้องครัวเรา อ่ะฮะ บิวเลยครับชึบเรียบร้อย มี greenhouse ด้วยเหรอ อ๋อ มันจะมีตรงนี้เพิ่มขึ้นมาครับ greenhouse เราสามารถปลูกผักได้ทำนองนี้ไง แล้วก็ที่ทำครัวเรา ดูสิ ไม่สามารถทำอะไรได้เลย เพราะว่าไม่มีของใน backpack โอเค เดี๋ยวลองดูครับสักอย่างหนึ่ง ตอนนี้เขาหิวอะ ผมมีตรงนี้อยู่สองอันที่สามารถทำได้ เก็บมาค่อนข้างเยอะเลยครับ ลองดู แล้วก็เห็ดใช่ไหม ไอ้พวกนี้เก็บไว้ก่อนครับ เพราะเดี๋ยว part หน้าเราเริ่มไปหาของป่ากันก่อนไง เดี๋ยวค่อยจัดการ greenhouse กันเพิ่ม แจ่มเนาะมี greenhouse ด้วย เพิ่งรู้นะเนี่ย สุดยอด โอเค เก็บอันนี้ไว้เยอะเลย แล้วก็ล็อกพริกเก็บไว้ครับ เอาไว้หาของนะ ชึบ สวย ลองดูสิ ว่าเรากินอะไรได้มั่งนะ อ่ะฮะ นี่ไง อ๋อ มาใช้เวลา cook ด้วยครับ โอเค ถ้าเราเพิ่มไปมันก็จะเพิ่มประมาณนี้ใช่ไหม นี่ไง แต่ความหิวก็เท่าเดิมครับ โอ้โห หิวแบบเต็มหลอดเลยอะ อย่างโหด แต่ผมทำแค่นี้ดีกว่า เพราะอันนี้มันไม่สามารถกินได้ เราต้อง cook ด้วย โอเค อ๋อต้องมีนี่ครับ โอเค แจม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  อ่ะฮะ นี่ไงผมเตรียมไว้เยอะ สุดยอด แต่ไม้หมดแล้วเนี่ย ต้องไปตัดไม้ใหญ่ครับ ไม้เล็กน่าจะแป๊บเดียวเนาะ โอเค เติม stick เข้าไป แจ่มๆเลยทีเดียว สวยได้แล้วอาหารเรา มืดไปหน่อยนะหนู เขาเป็นผู้หญิงนะครับ ตัวละครหลักไง เราก็สามารถกินอาหารได้แล้ว งำ เต็มหลอดไงล่ะ วันนี้ก็สวยงามครับ part หน้า เราจะไปหาวัตถุดิบทำอาหารกันครับ แล้วก็เตรียมความพร้อมสำหรับทำ greenhouse ตัวนี้ด้วย ผมต้องทำ greenhouse ก่อนไงครับ เพราะว่าเราจะได้สามารถที่จะปลูกผักได้ทำนองนี้ โอเค วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ค่อยมาเจอกันต่อ part หน้ากับ Among Tree สีสันแห่งป่าใหญ่ กับ เอ็ม เจ เช่นเคยนะครับ วันนี้ขอนอนก่อน ไปแล้วครับผม วันนี้ได้สองอย่างเลยทีเดียว สุดยอดมากอะ